ก็ขอให้ได้ของกลับคืนมาโดยเร็วนะครับ เรื่องจริงเรื่องต่อไปที่จะได้ชมนั้นเป็นเรื่องเร้นลับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง เมื่อชายคนหนึ่งอ้างว่าเขาได้ถ่ายรูปผีเปรตเอาไว้ได้ และรูปถ่ายของเขานี้เองได้กลายเป็นกระแสให้คนในหมู่บ้านนั้นหันมาสนใจเรื่องของบาปบุญคุณโทษ หลายคนกลัวที่จะทำบาปเพราะกลัวว่าตายแล้วจะเป็นเปรตดังในภาพนั้น เปรตนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และมีปริศนาอะไรบางอย่างซ่อนในภาพถ่ายนั้นหรือไม่ ไปชมเรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
ด้วยสำนึกดีสังคมดีรีเจนซี่บรันดีไทย เปปทีน Original Soy Peptide 120 ปี ธนาคาร HSBC ยางกู๊ดเยียร์เอ็กเซเลนต์ เอกชัยหนุ่มน้อยวัย 14 ปี ต้องตกใจตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืด เพราะเหตุการณ์เมื่อคืนทำให้เขาต้องขวัญผวา เขารีบลุดลงมาจากที่นอน และลงมาดูบริเวณหน้าต่างห้องนอนของเขา เพื่อจะได้เห็นกับตาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบริเวณหน้าต่างห้องนอนของเขากันแน่ ย้อนกลับไปกลางดึก เอกชัยเล่าว่า
เออ <laughs> อันนี้เมายังเนี่ย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้ว
เออไงแต่ยังเงียได้นะ
อย่างเงี้ยอะไร
ยังได้เฮียได้อีกนะ
พี่โอ้ยได้เยอะ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> จริง เรื่องเหี้ยขอให้บอก
<laughs> อ๋อขอให้เฮียวะ
ดีไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเลยเหี้ยเป๊ะ
เออ กลับไปนี่มึงต้องชักว่าวอีกไหม
ไม่เช้าแม่งไม่มีแรงนะ
<laughs> หรือว่ารัวรัวตักตักเลยรัวตักตักเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่งๆสงบสติอารมณ์
เหรอ
เดี๋ยว
เช้ามาค่อยชัก
เช้ามา
<laughs>
แม้ภาพถ่ายนั้นอาจจะไม่ใช่ภาพของผีเปรตจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตำนานเรื่องของผีเปรตนั้นก็ได้ร่ำลือกันมานานแสนนานแล้วว่ามีอยู่จริง และมีทั้งบันทึกเป็นตำราไว้ก็หลายต่อหลายเล่ม ที่สำคัญนะครับในอดีตเรื่องของผีเปรตนั้นเขาใช้เป็นคำขู่เพื่อไม่ให้คนทำบาปทำความชั่วครับ